สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และนี่คือเกม Ranger และอยู่กับผมนนท์ ใน ID หลักนะครับ ผมก็คือจะมาทำการ คือผมเปิดไปแล้วแหละ เปิดนอกรอบไป ไม่ได้อัดคลิป ให้บุคคลปริศนาเปิดให้นะครับ ให้เขาลั่นไป ซึ่งผลที่ได้มาก็คือ ผมไม่อยากจะโม้เลยครับ ได้เกลือนะครับ หยอกเล่นมันได้มานี่ไง ไง ไอ้ตกใจเลยดิเป็นไงล่ะ ผมยังตกใจเลยครับ คือผมก็เลี้ยงขนมมันไปแล้วเรียบร้อย เลี้ยงขนมเพื่อนมา ผมสัญญาว่าถ้ามันเปิดได้นะผมจะเลี้ยงชานมมันครับ ซึ่งมันก็เปิดได้ แม่งมือทองชัดๆ ซึ่งผม ไม่ใช้สูตรนะ สุ่มแบบธรรมดาไปเลย ซึ่งเวลาผมสุ่มประมาณเช้าๆอะตื่นมาก็ไปบ้านเพื่อนนะครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบเอ้ย ขนนกยังพออยู่ เราไปทดสอบธรรมดาก่อน <laughs> ลืมตัว ซึ่งผมก็เตรียมทีมไว้แล้วแหละ ซึ่งก็ลองใส่เทสอะไรเรามาละ ผมแนะนำนะ ถ้าใคร ผมแนะนำว่าควรจะเอาไอ้ตัวนี้ไว้ก่อน ซึ่งผมลองใช้ทดสอบดูแล้ว มันดีมาก นะครับ ถึง skill จะไม่ได้เวอร์วัง แต่ก็แบบ ยกเลิกสภาวะอมตะ แล้วก็ยกเลิก buff เนี่ย ค่อนข้างดีเลยสองอย่างเนี่ย ถึงจะธรรมดานะ แต่ว่า ด้วยระยะยืนอ่ะ มันยืนไกลไง ถึง damage อาจจะไม่ได้แรงนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำ max ข้อเสียเลยคือแบบมันโดน skill ง่ายนะครับ ถึงมันจะหลบเยอะแล้วก็ตาม แต่ก็โดนอยู่ เห็นไหม ตอนแรกมันควรจะไม่โดนครับผม แต่มันโดน นั่นแหละ ความรุนแรงก็อย่างน้อยครับ ถามว่าข้ามหลังไหม ข้ามเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบ เหมือน ตัวอะไรนะ ใช่ เอ็ดเวิร์ดนอร์สเปนครับ ไม่ได้ข้ามแบบขนาดนั้น ก็ประมาณ ถึงตรงไหนดีล่ะ ถึงตัวสีม่วงครับเนี่ย ระยะเนี้ยถึง เห็นไหม ถึง ก็ถือว่าไกลอยู่นะครับ แต่ถ้าได้ buff เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะจากพวกเอลซ่าหรือว่าตัวที่แบบ buff การใช้พื้นที่ให้นะครับ ก็จะกว้างขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งถือว่าดีเลยแหละ ซึ่งผมเอามาใช้แล้วก็ เรียกว่าไงดีอะ PVP นี่คือ <laughs> ดีขึ้นเยอะนะครับ เพราะผมไม่มีตัวที่เอาไว้ reset เรียกอะไรนะ มันไม่เชิง reset อะยกเลิก buff อะครับ ผมไม่มีในทีมผมอะมีแค่นัสึตัวเดียวที่ สามารถ reset buff ได้ ซึ่งนัสึมันก็ไม่ค่อยโดนหรอก ซึ่งในอนาคตผมก็น่าจะเปลี่ยนนัสึออกนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน มา PVP เดี๋ยวผมให้ดูทีมที่ถูกอัปเกรดครับผมจะไม่สู้กับตัวบินครับเพราะผมไม่ได้เอาไอโคนี่กันบินไปไม่ใช่โคนี่ พูดผิดอะไรนะมูนไอซ็อกกี้ไม่ใช่มูนไอซ็อกกี้ผมได้เอาเข้าไปนะครับ ก็เราจะไม่คัดทีมที่เป็นตัวบินครับ ทีมที่ไม่เป็นตัวบินไม่ก็ตึงจังเลย โอเคทีมนี้ ผมไม่อยากสู้กับเซซึนะครับโกง ที่ การ์ตูนที่ทุกคนน่าจะรู้จัก เจ้าชายทามะหรือสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร มา โอเคเนี่ย ดูนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงชอบตัวละครใหม่นะครับผมรู้สึกว่า skill มันสวยดี skill มันยาวไปถึงพื้นนะครับ อารมณ์เหมือนโยมิ เอฟเฟกต์ skill มันสวยนะครับผมชอบมากเลย <laughs> แล้วก็โหดด้วยนะครับประเด็นเนี่ย ซึ่งในอนาคตผมน่าจะ คือตอนนี้ผมพยายามจะเก็บกบม่วงนะครับซึ่งหายากมาก แล้วผมมีเทคนิคด้วยนะถ้าใครอยากรู้ เรียกว่าเดี๋ยวผมบอกเป็นไลน์ส่วนตัวดีกว่าถ้าใครอยากรู้นะครับเดี๋ยวผม add มา ถามมาเนี่ยในคอมเมนต์คลิปเนี่ยเดี๋ยวผมบอกให้ ไงโปรโมท เป็นไงครับผม คือมันยืนจุดเดียวกับพวกเจสสิก้าเลย ก็ถือว่าดีเลยแหละอ่ะ ระดับ Legend 37 มา ดูกระทืบไปดูเกียร์ครับผมโอ้โห ไหนนี่เป็นไง เกียร์ก็ไม่ได้ธรรมดานะ โอ้ดูเกียร์ ไม่ธรรมดานะผม ไปเราไปต่อ ซึ่งผมก็ฟาร์ม stage อะไรหมดละเฮ้ย ตัวนก มาเคยอ้าว แป๊บนึง คนอื่นช่างมันกู หลีสนาน ไม่เอา ไม่เอา อันน่าโอ้โหเหี้ย เราจะไม่ยอม ถึงแพ้ เพราะว่ามันขยี้เราให้กูน่าเอาปิโก้ไปด้วยวะไม่ทัน ลืมคิด กี่โคโลโบไอ้กี่ไอ้นี่เนี่ย กี่โคโลโบวะเนี่ย4เหรอ แต่ว่าถ้า4โคโลโบอย่างเงี้ยแสดงว่าแสงมืดไม่น่ามีเลยดิ อ้าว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  อ้าวอ้าวมึงตายไอ้สัตว์มึงตายแน่ มึงกระทืบกูไว้ใช่ไหม ขอล้างแค้นสักหน่อยสิวะมา ซึ่งผมเอาตัวใหม่มาใช้กับบอส CEO ก็คือบอส CEO ยิงแม่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือฝ่ายหลบยากขึ้น โหแร่เพิ่ม 1,900 นี่นะครับก็คือความโกงของเซซุนะ อีฝ่ายน่าจะมีนะ ถ้าดูไม่ผิด ไม่ได้ก็มาจากฮิมาวารินะครับ <laughs> ผมไม่แน่ใจ ได้เวลาแล้วเว้ย no item กระทืบมันนะ โอ้โหสุดยอด เรียบร้อย quest เสร็จสิ้น ไป มีคดีอีกคนมาวะ ไม่น่ามี ไอ้แพนด้าตีกู ไอ้เจ๊กแม่งตีกูแพนด้าหน้าดำ เฮ้ย โห เจอบุคคลอันตรายว่ะ ถือโอ้โหอันตราย <laughs> ทั้งในทีมแล้วก็โปรไฟล์เลยเว้ยเฮ้ยเราจะสู้ มาเราจะสู้เราจะไม่ยอมหรอก ถึงโปรไฟล์เขาจะอันตรายก็ตาม เฮ้ยอย่าบอกนะเอาจากพลังภาษีประชาชนเนี่ยเฮ้ยไอดีจะแข็งแกร่งขึ้นแล้ววะ ไม่จริงนะ โอเคยังโดนอยู่ โอเคครับผมพอสู้ได้พอสู้ได้ ไม่เอา <laughs> ไม่ชอบ เฮ้ยพลังภาษีประชาชนว่ะ นี่ผมก็ยังพอได้อยู่นะเฮ้ยอย่าโอ้บอทแม่งก็เล่นเก่งจังเลย โอเค ไหนซูมหน่อยสิ โอเคค่อยๆโดนเคลียร์ทีนิดนะครับ โอเค ทีมที่เป็นฝ่ายบุกมักจะเสียเปรียบนะครับถ้าทีมเราตัวละครเยอะกว่า เพราะว่าในเวลาที่เขาวิ่งมานั้นเขาต้องเราใช้ skill รอไว้แล้วไงเราสามารถส่ง skill damage และสวนเข้าไปได้นะครับอย่างเช่นแบบนี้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  กูจะเอ็กโคทำไมวะ ไง โห โปรไฟล์ไม่ชอบโปรไฟล์ <laughs> ขยี้เรียบร้อยเรียบร้อยขึ้นเพชรหนึ่งเรียบร้อยขนนกเกียก ก็ผมแนะนำนะควรค่ายการสุ่มมา จริงๆ ตัวนี้ครับผมเนี่ยยกเลิกภาวะอมตะเนี่ยคือธรรมดามากครับคือแทบทุกตัวที่เป็นสมัยใหม่เนี่ยมีแทบทุกตัวผมพูดคำนี้เลยว่ามีแทบทุกตัว2คือยกเลิกผลลัพธ์ buff เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าพวกผลลัพธ์ buff ที่เพิ่มอัตราหลบ skill ใช้ skill ต้าน skill เนี่ยจะถูกลบออกไป6วินาที3คือหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบก็คือเหมือนว่าคุณใช้ทักษะการยกเลิกผลว่าไอ้ผลภาวะด้านลบปุ๊บอะเช่นมูรุยางนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน ตัวที่มีความสามารถยกเลิกสภาวะด้านลบนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมีมูลริยางกับเจสสิก้าแสงเนี่ยน่าจะมี ตัวนี้ ไหนวะนี่ไงครับผมยกเลิกสภาวะด้านลบต่อเนื่องของพรรคพวก7 วินาทีถ้าโดน skill ของ เจ้าตัวใหม่เข้าไปนะครับก็คือคุณจะไม่สามารถล้าง buff ได้ เจสสิก้าแสงก็น่าจะเหมือนกัน ใช่ไหม ใช่ครับผม7 วินาทีไง นี่แหละคือ skill คุณจะไม่สามารถล้าง สภาวะด้านลบได้ก็คือพวก ใบนะครับ3คือ damage อาจจะไม่ได้แรงเท่าเจสสิก้าแต่ก็ 3,000% 300 หน่วยนี่น่าจะ ค่อนข้างจะแรงครับ ผมลืมให้ดูค่าต้นมันว่าเท่าไหร่ ไหนวะนี่ครับผม เลือด140นะครับอยู่ที่ 3,300,000 พลังโจมตีเวทอยู่ที่ 970,000 นะครับ ถือว่าเยอะไหมก็ ยังไม่ค่อยเยอะแต่ถ้า max ไม่รู้เพราะผมยังไม่ได้ทำ max นะครับ ไป จะทำอะไรวะ เอา อ๋อไม่ใช่ อ๋ออันก็พวกนี้ผมพูดเลยแล้วกันผมตีหมดละเรียบร้อยเกลี้ยงนะครับ ต่อไปคือกิลซึ่งผมฟาร์มยังไว้ อ้าว โอเคเราจะมา test ศักยภาพใหม่ในทีมพวกนี้กันเลยนะครับ คือผมยังขาดกบม่วงที่อยากยังได้ใน guild war อยู่นะครับซึ่งยังไม่ได้ เป็นนะถ้าทำอย่างนี้เราต้อง ตีชั้นบนใช่ น่าจะเจาะไปชั้นกลางได้นะครับเดาเฮ้ย ชิหายแล้วไงผมไม่ได้ใส่ตัวใหม่มาลืม ช่างมัน รีบร้อนเกิน โอเค มาแล้วตัวเมตาซ้ายนี่ไง เซซึนะ ยอดเยี่ยม เซซึนะในทีมบุกไม่ค่อยแนะนำครับแนะนำในทีมป้องกันเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะผมลองใช้ในทีมบุกแล้วเล่นยากชิบหายเลย ในทีมป้องกันนี่คือเรียกว่าตัวป้องกัน SS ได้เลยนะครับคลาส SS สำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้ แต่ผมรู้สึกว่ามันดีมากเลย <laughs> โอเคพอสู้ได้ เรียบร้อยตายหมด ก็ยังเรียกบอทมาได้เลย เร็วอีก33 วิ ไปแล้วโทว่า ได้ไหมเนี่ย จระเข้ก็ยืนถึกอยู่เลย ในคลิปหน้าทำ10 อันดับดีกว่า เป็นไง spoil 10 อันดับตัวละครที่คนเล่นมากที่สุด อันดับ1อันดับ2 โอ้โห ไม่น่าทันไม่น่าหมดหลอด150น่าจะไม่ทัน ทันไหมวะไม่ทันโอ้โห140โอเคชนะก็คือชนะครับผม เสียดายเสียดาย โอเค ไหนดูสิ นั่นไงเรียบร้อย สวยโอ้ยหวานหวานเลยเนี่ย โอ้ยหวานหวาน โอเค เราเปิดทางให้คนในกิวเราละเรียบร้อยคนในกิวเราก็น่าจะมาโซยในอีกสักพักหนึ่งแหละ ตัวที่ผมจะเอาออกนะ ตัวนี้เอาออก แล้วก็ใส่เทพเข้าไป นี่ เรียบร้อย ตึ๊ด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 เรียบร้อยมา โอเค ซูมออกจะได้เห็นชัดๆ โหนิ่มเลยเว้ยนิ่มเลยโห นิ่มกิฟ มีตัววิ่งไหมไม่มี อันนี้ผมรอตัววิ่งนะ ไม่มีตัววิ่งเลย อัญเชิญออกมาหมดแล้วเนี่ยเอ้ยมีมุนริยางตัววิ่งอยู่ ไม่ทันละ ไปถึงบ้านละ โอเค46 วิ น่าจะทันอยู่ถ้าไม่มีตัวอะไรขวางนะครับ โอเค save ผมไม่เข้าใจนะว่าไอ้ลูกธนูฝนธนูเนี่ยมันให้ผลอะไร ใบ้อะผมไม่เห็นแบบตัวละครมันเจ็บปวดแล้วนะน่าจะใบ้ละ โอเคยาวๆผมคิดว่าน่าจะหมดหลอดอยู่นะ ตึ๊ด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  เข้าไป80ละ70 60สวยนี่แหละที่ชอบปั๊บเลย เอา ผมไม่ได้ใส่มูลไอซ็อกกี้วะเหรอ เอา โอ้ยถ้ามีเจอตัวกระบินนี่ตายแน่ โอเค ได้ 6,000 เพชร โอเคตอนนี้ก็อยู่หน้าอันดับที่2ของกิวนะครับผมอันดับ1คือคนนี้ ไม่เคยแพ้สักครั้งครับผม ตำนานไร้พ่ายชัดๆ โอเคมีอะไรนะ กิวเลต กิวเลตยังไม่ตี เฮ้ยอันนี้ไม่เอาครับผม เราฟาร์มอันนี้ดีกว่า โอเค 37% อีก1ชั่วโมงรี อีก1ชั่วโมงรีแล้วเนี่ย โอ้ย ตั้งใจเล่น ถ้าผมแนะนำนะว่าอย่ากดคูณ2เลยแต่ผมรีบ จะได้ไม่เสียเวลา ลด tier 1 2% เนี่ย <laughs> น้อยมาก โอ้ <laughs> ลดประมาณ 6% ได้ เอา 11% ไป เอ๊ะพอเข้าใจ ไปต่อ เร้นจนหายหมดเลย เขียนครับอ๋อใช่ผมจะไปเปิดตั๋ว8 ปีนี่หว่า คือผมให้เปิดไอ้เพื่อนมันเปิดเล่นไปนะครับ ไอ้ quest ไอ้100 ใบรวดนี่น่าจะยากละแล้วเราเปิดเลยแล้วกัน ซึ่ง ID 2เนี่ยผมรีวิวคลิปอื่นแล้วกันมันยังไม่ได้เก็บตั๋ว ใครได้ตัวอะไรแล้วก็บอกกันบ้างนะครับผมอยากรู้เนี่ย ว่าคนดูได้ตัวอะไรบ้างยัง โอเค อีกทีหนึ่ง เอ้ยเสียเวลาแล้วผมเข้าไปเล่นนอกรอบแล้วกันอีกตาหนึ่งโอเค ไปเราไปเปิดตั๋ว8 ปีกันดีกว่า เราจะลุ้นเกลือกันครับไปเลยไม่มีการกดสูตรทางนั้น ตึ๊ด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 มาละตัวประจำตัวหนึ่ง <laughs> มาละตัวประจำมาละ โอเคไป เอาไม่สักตัวสิ ขี่แม่มดน่ะดึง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 เข้าไปเฮ้ยดุริยางเยี่ยมแต่กูมีแล้วไอ้ดีหลัก เอามาเพื่ออะไรไม่เอาให้ดีสองวะตึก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 ก็เจอโอ้โหจระเข้ตัวหนึ่งกูมีเป็นคลังแสงเลยจระเข้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันคลังจระเข้เนี่ยมีเป็นฟาร์มเลย มิโกะซุดมูนเอ้ยโหตัวเก่าๆทั้งนั้น นะหมดตูด <laughs> หมดตูดเพราะสูตรเฮียไป หมดแล้ว โอเคผมจะเปิดคลังของจระเข้ดูนะครับสายพลังธาตุน้ำ8 ดาว ธรรมดา ดึง ดึง อยู่ไหนนี่ นี่ไง1 ตัว2 ตัว3 4 4 ตัว แล้วก็น่าจะมีธาตุธรรมดา อีกอันเนี้ย4ละ5 ตัว ธาตุฟ้าผมน่าจะมีอยู่ตัวหนึ่งมั้ง อ๋อผมไม่มีแล้วนี่โอเคก็ประมาณนั้นครับผม5 ตัว โอเคตามนั้น คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วผม ขอให้โชคดีในการสุ่ม บายจากนนเอง บายครับผม